เราเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะหลายสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังเกาะติดอยู่กับกลุ่ม Yamaha Tricity ผู้นำเทรนด์ก่อนใครวันนี้เรามี4คนแล้วเราก็เล่ากันถึงเรื่องของทริปที่เรามีการออกทริปกับทาง
ยามา ฮ่า
Yamaha Club เป็นการครั้งแรกแล้วนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของการไปเขาใหญ่
ใช่ครับ
ขึ้นไปบนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการต้อนรับ
ขากลับอีกวันหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
คราวนี้เรามาฟังกันว่า
สนุก
ขากลับของวันที่2เนี่ยเห็นบอกว่ามีเรื่องเด็ดๆฮากันกลิ้งในขณะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่กลิ้งนะคะ
เยอะครับ
ฮากันอย่างสนุกสนานกันล่ะค่ะเรื่องราวเป็นยังไงบ้างในวันที่2
วันที่สองพอออกจากรีสอร์ท ฝนตก
อ่าฮะ
ตั้งแต่เช้าเลยครับตก
ใช่ตกตกตกปล่อยๆตลอดคือมันตกปล่อยๆตลอดตั้งแต่ตอนกลางคืนก่อนหน้านั้นนะครับ
บรรยากาศเหมือนอยู่สวิต
นี่
เหมือนอยู่ญี่ปุ่น
เห
<laughs> เคยไป
มือนญี่ปุ่นตอนปลายฝนต้นหนาว
อ่าแต่ปล่อยๆตลอดทั้งวันมีเขาด้วย
ไปที่เขา อายิโนโมโตะนะ
เฮ้ย
ใช่
ก็เท่ากับว่า เราก็ติดฝนมาตั้งแต่กลางคืนแล้วถูกไหม
ครับ ใช่แล้วก็ยาวยันเช้า
มันก็มีปล่อยๆลงมา ยามเช้าตื่นขึ้นมาก็ยังมีฝนคะคุ้งกันอยู่นะแล้วเราก็ไม่กลัว
มีฝนอยู่ ไม่กลัว
ตั้งขบวน
สนุกครับ สนุกครับลุยฝน
ออกต่อ
ว่ายามาฮ่าเขาแจกเสื้อกันฝนด้วยครับผม
ใช่
ก็มีแจกเสื้อกันฝนด้วย
ทุกอย่างครับ
โอ้ของดีเลย
อ่าฮะ
เขาเตรียม
ไม่ใช่แบบ
ไว้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับขาดอย่างเดียวไม่ได้แจกไพ่
เตรียมไหม ไม่ใช่ครับเราเตรียมมันเอง
แจกให้จะสนุกกว่านั้น
แจกไพ่ก็ไม่ต้องนอนแล้วล่ะ
อ่าฮะ
นี่ผมรู้
ก็
มีห้อง306จำได้
พอ
นะ
ชี้โพงซะ
ยังไม่จบยังไม่จบ ก็พอเราลงมาจากเขาใหญ่ปั๊บเนี่ยทุกคนก็มุ่งหน้ากันไปที่
ฟาร์ม
ที่
ความโชคชัย
โชคชัย
เห็นถ่ายรูปกันแบบสนุกสนาน
เป็นมื้อเที่ยงที่ฟาร์มโชคชัย
ครับ
ทาง yamaha
เขามีให้เลือกเนื้อ
เลี้ยงสเต็ก
จัดเตรียมสเต็ก
สเต็กกันก่อนด้วย
เขาเตรียมอ๋อคือมีการนัดแนะกันก่อน
ครับนัดออเดอร์กันก่อนว่าใครจะ
มีการเตรียมให้ลูกค้าแต่ละท่านว่าท่านไหนกินทาน
ใครจะกินแบบไหน
เนื้อทานหมูทานไก่ทานปลา
มีการเตรียมพร้อมไว้เป็นอย่างดี
ใช่ครับเรียบร้อย
โอ้สุดยอด
ไอเราก็แบบว่าเฮ้ย
อะไรแพงสุดอะไรแพงสุด
ฟาร์มวัว ฟาร์มวัวนี่ต้องเนื้อวัวอย่างเดียวแล้วล่ะ อ่าแบบอร่อยต้องอร่อยสุดอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็เพิ่งรู้ว่าวัวที่นั่นเขาเลี้ยงด้วยสไปเดอร์แมน ครับผม
คุณผู้ชมค่ะ
อ่า
อีกทีสิเลี้ยงด้วยอะไรนะ
เลี้ยงด้วยสไปเดอร์แมนครับผม
ใช้สไปเดอร์แมนเลี้ยงวัว
เขาใช้แมงมุมไปเลี้ยงวัว
ใช่
ไม่ใช่ครับผม
เป็นยังไง
กินแล้วเคี้ยวเหนียวนุ่มกว่า
ก็เท่ากับว่า
ครับผม อร่อยแต่อร่อย
เป็นวัวไร้มัน
อ๋อใช่ครับ
เนื้อแน่นๆเลย
เพราะว่าเป็นวัวที่โดนใช้งานมาโดยตลอด
เนื้อแน่น
เขา
แต่ถ้าเลือกได้เป็นแซลมอนจะดีกว่าครับเพราะว่า
เลี้ยง
แต่เห็นมีคนทานนะคะ
มี
อร่อยครับถ้าคนที่ชอบทานเนื้อก็เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดที่เขาเตรียมมาให้
ใช่
เห็นหั่นกันแบบว่าสนุกสนานในรูปของเราทานอะไร
ใช่ครับ ทานเนื้อครับ
<laughs> ก็ไปอยู่สไปเดอร์แมนกลุ่มเดียวกัน
เหมือนกันหมดเลยครับที่นั่งอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมดเลยชะตากรรม
ผ่ามาปั๊บ
วัววัวกินเบียร์ด้วย
เดียวกันหมดเลย
ผ่ามาปั๊บเลือดพุ่งเลย
ก็เท่ากับว่าสเต็กเขาสด
สดครับ
อ่าฮะ
แต่ที่สนใจก็คือว่าทาง
สดจริง
yamaha เนี่ยมีการเตรียม แผนในการเดินทาง
ตลอดทาง
แล้วก็เตรียมให้กับทุกคนด้วยก็คือใครจะกินอะไรใครไม่กินอะไร
ใช่
ใช่ครับ
เขาจะมีการนัดแนะกันก่อนมีความรู้สึกไหมคะว่า มีอะไรที่เรารู้สึกเราประทับใจกับ
มีที่หนึ่งอะที่เราไปกินที่ฟาร์มเห็ดอะ
เห็ดอันเนี้ยฟาร์มเห็ดก็ขาไป
ฮะ อันนี้ขาไปอันนี้ขาไป
ส่วนตัวเขาเลยส่วนตัวเขาเลย
ขายส่วนตัวผมเลยครับคือทั้งทริปเลย60คันเนี่ยไปจอดที่ฟาร์มเห็ดขายเห็ดอย่างเดียวทุกคนก็จะได้กินอาหารแต่เห็ด
ค่ะ เป็นเห็ดอะไร
คือทุกมันทุกชนิดเลยครับเป็นฟาร์ม
ก็ทุกอย่างเลยครับ
อะไรที่เป็นเห็ดมีหมดเลย
เห็ดเลย มีหมดแล้วก็จะหาน้ำเนี่ยเป็น
ขนาดน้
น้ำเป็นน้ำเห็ด
น้ำเห็ดเลย
อ๋อเหรอ
และผมเป็นคนกินเห็ดไม่ได้คนเดียว
ทานเห็ดไม่ได้คนเดียว
คนเดียวด้วย
คนเดียวในทริป
แล้วเราทำยังไง
ำก็ด้วยความ
ก็
ก็
ดูแลของยามาฮ่าเขา
ใช่ยามาฮ่าดูแลดีมากเขาผมบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมไม่หิวไม่กินก็ได้
เปลี่ยน เปลี่ยนเมนูให้เลยครับหา
ค่ะ
เขาสั่งทางนั้นให้เปลี่ยนเมนูให้เปลี่ยนเมนูที่ไม่มีเห็ดให้ทั้งที่คนนั้นน่ะที่นั่นน่ะเป็นเห็ดเตรียมมาให้แล้วเป็นเห็ด
เมนูให้เฉพาะ คนเดียว เขาเตรียมให้แล้ว
ค่ะ
แต่เขาสั่งทางที่ทำอาหารที่นั่นเลยให้
ทำครัวให้ใหม่
พ่อครัว
ทำให้ครอบครัวให้ใหม่เลยว่าให้อาหารของผมแล้วให้คิดเงินเพิ่ม มาได้เลยเดี๋ยวเขาจัดการให้ทั้งนั้นที่ผมบอกเองแล้วว่าพี่ไม่
อืม อืม
ไม่ทานแล้ว
เป็นไรนะผมไม่หิว
คือไม่รอทานที่นั่นก็ได้เพราะยังไม่หิวเดินทางก็กินตลอดทางอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรก็ได้ นะฮะ
ค่ะ
เขาบอกไม่เป็นไรเขาไปสั่งพ่อครัวให้ทำเมนูลาบ
อ๋อนี่คือเขาดูแล
ดูแลดีมากอันนี้คือผมประทับใจมาก
ใช่ครับ
ใกล้
ก็
คือผมจริงๆผมไม่อยากเป
ชิดขนาดนั้น
ภาระในการ
็นตัวถ่วงภาระที่เรื่องมากเลยแต่ผมกินไม่ได้จริงๆ
จริงๆมันเป็นถ่วงจริงๆตัวถ่วงเป็นภาระทุกอย่าง
แต่เขาบอกว่าต้องกิน
ก็ไม่น่าเรื่องมากนะ
เขาบอกต้องกินยังไงก็ต้องหาให้กินให้ได้
ต้องกิน ใช่ครับ
นะฮะ
สรุปว่า
เขาไม่อยากให้หิว
มื้อนั้นได้อะไรมากิน
ได้ไข่เจียว
ดูเหมือน
เป็นมื้อแทนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ได้คุณค่า
เป็นไข่ที่ทำมาจากเห็ด
ใช่ใช่
อาหารครบ
เป็นไข่
ใช่
ด้วย
จากเห็ดนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ใครจะ
เป็นไข่
เห็ดมีไข่โอ้ตายแล้ว
ข้าวเห็ด
มีคำถามด้วยนี่จะมาถาม
ใช่
เห็นบอกว่า
ถามอยู่
เออเห็ดเกิดมา
ไงนะ
ตอนไปผมไปถามพี่เขาว่าเห็ดเกิดจากอะไรพี่เขาบอกเห็ดจากเชื้อรา
จากอะไร
อืม
ที่พี่ก่อตัวขึ้นมาผมบอกไม่ใช่ครับ
อืม
ผิดเลย
เห็ดเกิดจากอะไรครับ
เหตุ
เกิดจาก
เห็ดเกิดจากความเหงา
เกิดจากความเหงา
ที่
ที่ทำให้
ไม่ใช่เพลงนั่นมันเห็ด
ไม่ใช่นั่นเพลง
โปรโมทเทปป่ะคะ ก็นี่แหละค่ะ
ตกลงนี่บอยแบนด์ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แหละค่ะอยากจะถามทุกคนเหมือนกันว่าใครที่ไปทริปแรกของกรุงเทพเขาใหญ่ของ Yamaha Tricity มาแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากจะบอกอะไรกับ Yamaha บ้าง
ถ้าใครบอกไปแล้วไม่ได้ประทับใจอย่างเงี้ยครับผมว่าเขาไม่ได้ไปจริงๆ ไปทุกคนประทับใจหมด
ใช่
ใช่
อยากจะไปอีกต่อเรื่อยๆเรื่อยๆคือถามทีมสตาฟเลยว่า
ประทับใจอะไร
เมื่อไหร่จะมีอีกอ่ะ
มีต่อไปมีต่อไปไหมทั้งที่ทริปแรกยังไม่สำเร็จเลยครับทริปต่อไปจะไปไหนอยากไปด้วย
อืม
ก็ อยากให้ Yamaha จัดให้สมาชิกอีกเรื่อยๆครับ
แล้วประทับใจ Yamaha ตรงไหนที่สุด
ทุก
เอาส่วนตัวนะ
ตรงนะพี่
ทุกตรง
ทุกตรงเลยตั้งแต่ เริ่มไปถึงทูปะเตมีที่นัดแนะ ยังไม่ทันได้จอดรถเลยครับ
กินแล้ว
น้ำมันอยู่นี่
อ๋อ
เข้าตรงนี้ครับเติมมันให้เต็มถัง อาหารด้านนี้ครับกระเป๋าสัมภาระด้านนี้ครับ เสื้อผ้าทุกอย่างเขาจะเตรียมมาให้หมด
ใช่
เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
คือไปตัวเปล่าครับ
ถ้าเขาขับ
พอ
ไปตัวเปล่า
ให้ได้ก็คือขับแล้ว
ไปถึงปุ๊บจอดรถเขาเติมมันให้
อ่าฮะ แค่ขับอย่างเดียวเรามีหน้าที่แค่ขับอย่างเดียว
เราเดินเขาหยิบกระเป๋าไปให้ เราเดินไปนั่งเล่นเขาเอาอาหารให้ไปหาอาหารเจ็บป่วยยาเยอะรักษาเขา
มี
มีหมด
มาหา
ให้พร้อม
แม้แต่
หมดเลย
ทุกอย่างพร้อมเขาเตรียมหมอไว้ให้เลยครับ
เสื้อกันฝนก็เตรียมไป
เขาไม่ได้กะว่าทริปนี้จะโดนฝนไม่อยากให้โดนฝน
ใช่ครับ เป็นหมออ้อย
เขาเอาเสื้อกันฝนมาให้เลย
นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจคือ
ฮะ
Yamaha เตรียมมาให้เราหมดแล้ว
ทุกอย่าง
อ่า
นะคะ
จริงๆทุกตรงจริงๆครับ
ใช่ครับ
ส่วนผมนี่ ติดธุระครับต้องทำงานไม่ได้ไปแต่ฟังจากหลายๆคนเล่ามาแล้วน่า
อด
ครั้งหน้าล่ะครั้งหน้าล่ะ
ประทับใจมีโอกาสต้องไปให้ได้ครับ
ผมจะอัปเดตเพจตลอดเวลาว่าขณะนี้อยู่สนามปัจจุบันนี้แล้ว
นี่
ทางอะไรบ้างอะไรบ้าง บางจะกดถูกใจตลอดเพราะว่าเขาไม่ได้ไปแล้วคือแบบติดตามจริงๆอยากไปจริงๆ
เขาจะติดตามจริง
น้ำตาไหลครับ
ๆอดไป
รอบหน้ารอบหน้า
ของผมนี่ก็ จริงๆแล้วผมตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปเพราะผมต้องติดงานทำงานต่างจังหวัดทุก ศุกร์เสาร์ซึ่งมันจะคาบเกี่ยวเสาร์อาทิตย์แต่ผมตัดสินใจว่าเอาไงวะอยากร่วมงาน Yamaha สักครั้งหนึ่ง
อยากขับรถเล่นยาว
เลยตัดสินใจ cancel งาน
เลยแต่ ผม cancel งาน
ๆไม่ได้ cancel เขาไม่จ้าง
เอ้ยหยุดหยุด
เขาไม่จ้าง
หยุด
เขาไม่จ้างเขาบอกว่าไปก็ได้
เขาไม่จะ <laughs> ช่วงนั้นติดเคอร์ฟิวพอดีแล้วพอดีวันศุกร์อ่ะมันยกเลิกเคอร์ฟิวพอดีด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะแล้วผมก็ต้องไปทำงาน
ใช่เขาไปจ้างคนอื่นได้
แล้วผมก็ไม่ได้ไปเลยคือตอนนั้นอ่ะผมทิ้งเงิน6,000เพื่อจะไปทริปกับพวกเพื่อนๆยอมครับยอมไปแล้วพอไปปุ๊บประทับใจจริง
คุ้มค่ากว่า6,000ที่เสียไปไหม
คุ้มค่ากว่า
เอ้ยอย่าคิดนานเลย
ทำคิด
ๆก็สนุกสนุกมากอ่ะคือมันสนุกมากแล้วผม
ประทับใจที่สุดที่ Yamaha มีให้กับเราเนี่ย
ประทับใจเหรอผมประทับใจทุกที่อะฮะเพราะว่าวันนี้เขาบอกอะไปถึงปุ๊บน้ำมันผมเหลือขีดเดียวเขาเติมไม่เต็ม
ทุกตรง
กลับบ้านจนกลับบ้านอะ
ทุกวันนี้ที่กลับมา
จนกลับบ้านเลยจนจุดสุดท้ายที่กลับบ้านจะแยกย้ายเขาก็เติมน้ำมันให้เต็มถัง
ทุกวันนี้ยังโทรไปถามว่าพี่มีน้ำมันให้อยู่ไหม
คือเขาใจมากอะครับ คือแบบว่าประทับใจทุกจุดเพราะว่าเขาจุดเล็กๆเขาก็
เขาเก็บรายละเอียด
เก็บ
ละเอียด
ได้หมด
รายละเอียดให้เราหมดอะครับ
ทุกอย่างครับ
ครับมีน้ำตลอดทางครับ
มีกระซิบทาง
มี
เซตด้วย
ครับสำหรับผมนะฮะก็ ถึงจะผ่านมาหลายน้ำมันจะเป็นน้ำฝน
ไม่ใช่น้ำฝน
ก็ลุยมาหมดครับการดูแลก็ดีมากครับมีเสื้อกันฝนให้ take care ตลอดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เราตลอดนะครับผม
ก็นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นอะไรที่คนที่ใช้รถ Yamaha ทุกรุ่น บอกได้เลยว่าทุกรุ่นได้รับการดูแลเป็นอย่างดีกับทางบริษัทไทย
ได้รับ
Yamaha มอเตอร์นะคะแล้ววันนี้ก็มีทริปแรกของ
ใช่
Yamaha Tricity เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในโลกด้วย
ในโลกด้วยทริปต่อไปคงได้เจอกับเขาอีกอย่างแน่นอนค่ะและนี่แหละค่ะคือความอบอุ่น ของสมาชิก Yamaha Club Tricity นะคะ แล้วก็นี่เลยเว็บไซต์
ครับอย่าลืมติดตามข่าวสารนะครับทางเว็บไซต์ tricitythai.com ครับผมแล้วก็ใน Facebook ครับนะครับในกลุ่มก็ Tricity Thai ข่าวสารอัปเดตตลอดเวลาครับ
เขียนด้านล่างให้ ทุกเวลา
มีอะไร
วัน
จะโพสต์บอกตลอดคำถามทุกคำถามตอบด้วยตัวทีมงานของเนี่ยครับทุกคนตอบกันเองหมดครับผม
พวกผมช่วยกันครับ ก็แล้วก็ใครอยากได้ชิวนะฮะติดต่อชิวได้ที่นี่
เฮ้ยขายของอีกแล้ว ก็ของแต่งเล็กๆน้อยๆครับปรึกษาได้ครับผม
เราจะจัดหาให้ครับ
มาคุยกันนะคะ เพราะว่าน้องๆเองก็เป็นนักแต่งรถอยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่มือสมัครเล่นด้วย เป็นนักแต่งรถมืออาชีพทุกคน
ดูแลมารับให้กับสมาชิกแฟนเพจนะครับ
ก็ใครซื้อรถ Yamaha Tricity แล้วอยากสวยก็มาที่กลุ่มนี้ รับรองว่าได้สมใจอย่างแน่นอนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง4ท่าน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ และบอกได้เลยว่าใครที่ใช้ Yamaha Tricity อยู่นั้นคุณคือผู้นำเทรนด์สัปดาห์ต่อไปจะเป็นกลุ่มของ Yamaha Tricity ไหนนั้น อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมในเรื่องของการเปิดประสบการณ์กับ Tricity กันค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ